พี่น้องหลังจากที่ทางบอสนกพงศกรนะคะ ทุ่มเงินกว่า 56 ล้านวอนในการเปลี่ยนชีวิต
ค่ะ
กระแสออกมาหลายด้านมากๆค่ะ บ่ว่าสิเป็น หล่ออยู่แล้ว แต่อยู่แล้วไปทำทำไม เสียดายตังค์ เงินเป็นล้านไม่ใช่น้อยๆ นู่นนั่นนี่
แล้วบางคนก็บอกว่า เงินตั้งเป็นล้านนะ สิเอามาปรับปรุง
วง
วงดีบ่ ดีกว่าจะไปทุ่มกับสิ่งนี้ อีหยังประมาณนี้แหละ สาวเนย สิ่งที่ตามมานั่นก็คือนะคะ แฟนคลับ FC ค่ะ คือคอมเมนต์เสียงแตกกันแหละ ว่า
ค่ะ
กลัวออกมาไม่หล่อเหมือนเดิม หรือว่าออกมา
อาจจะบ่เป๊ะคือเก่า
บ่เป๊ะ
เพราะว่าตอนนี้คนเรียกร้องให้ทางบอสนุเนาะ ออกมาอัปเดตอาการ อัปเดตหน้าของทางบอสนกว่าเป็นจั่งใด
ค่ะ
เฮาก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับหน้าคนเพิ่งศัลยกรรมมาที่แบบถึงขั้นแบบเหมือนเฉียดเลย
เฉียดตาย
ตายมาเลย ก็คือพี่น้องมันก็ต้องบวมเลยเนาะ เพิ่นก็
โอ้ย บ่ทันได้ บวม แต่เสริมดังหน่อยๆเนี่ย สาวเนยมันก็ยังบวมแบบขอบตาดำหมดเลยเด้ ค่ะ แล้วสิ่งที่บอสนกเพิ่นไปปรับปรุงหรือว่าไปเฮ็ดใหม่มาครั้งนี้ก็ถือว่าเฮ็ดใหญ่เติบอยู่
ก็ปรับหน้านั่นแหละ ปรับรูปหน้า รูปต่างๆ ที่อยากให้มันบาลานซ์ แล้วก็ดูละมุนละไม
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่มันก็บางคนก็เห็นอยู่ดอกว่าเพิ่นมีอาการจั่งใดในตอนนี้นะคะ มันก็กำลังห่อผ้าห่อหยัง บ่ เฮาก็บ่ทราบว่าตอนนี้ดึงออกไป แต่ว่าคนก็เรียกร้อง แล้วบัดที่นี่มันก็เกิดปัญหาที่ว่า คือเขาบางคนเนาะทำศัลยกรรมมาก็พร้อมที่จะให้เราดูตั้งแต่วันแรก
ใช่
บางคนรอหน้าเป๊ะค่อยออกมาเปิดเผย
ค่ะ
พี่น้องบางคนก็ค่อยๆอัปเดต สำหรับบอสนกนี่ ถ้าเบิ่งเอาว่าเพิ่นสิออกมายามใด
แม่น
เพิ่นอยากไปแบบว่า
อย่าฟ้าวไปละลาบละล้วงสิทธิส่วนตัวของเพิ่นดีกว่า
ค่ะ เพราะว่าเนี่ยทางแม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจเนี่ยเพิ่นก็ได้มาเว้าอยู่ในเว้าแทนที่ว่าทางมีคนมาถามนั่นแหละ มี FC บางคนบ่นว่าอยากให้อัปเดตอาการของนกพงศกร
ค่ะ
หรืออยากให้ถ่ายคลิปนกพงศกรลงโซเชียล
ค่ะ
และคำตอบก็ตามมาที่บอสนุพูดเลยค่ะ ทางบอสนุก็ได้มีการพูดไปนะคะบอกว่าใครที่เอาภาพหรือคลิปไปลงก่อนได้รับอนุญาต
ค่ะ
ควรนึกถึงมารยาทและการให้เกียรติเจ้าตัว
ค่ะ
วงเล็บซึ่งยังไม่มีความพร้อมโดยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าสุดหล่อรีบหายเร็วๆ และกลับมาสร้างความสุขให้ FC คู่กับลูกจ๋าเร็วๆนะคะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะ รักและคิดถึงมากๆค่ะ เสียงวิหคสุดปัง
ค่ะ อันนี้บางเทื่อสาวเนย
ค่ะ
คนที่อยากเห็นก็ด้วยความฮักความคิดฮอดคิดถึงก็เป็นธรรมดาอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าการที่เฮายังบ่พร้อมนะ ขณะที่มันบ่ค่อยลงร่องลงรอยเนาะสาวเนย การว่าไปทำศัลยกรรมนี่พี่น้อง ความบวมความ
ทุกอย่างแหละ
ทุกอย่างแหละ เพิ่นบ่ทันได้พร้อม
ตาจักหน้ามันสิซ้ำไปหมด
ค่ะ
แล้วไปที่นี่บางคนเขายังไม่พร้อมที่จะเอาตรงนั้นออกมา บางคนเขาอาจจะพร้อมตอนหล่อตอนสวยเลย
ใช่
นี่ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเพิ่น
ค่ะ
หรือว่าบางเทื่อไปเฮ็ดมาเพิ่นบ่ต้องบอกเฮาก็ได้
แม่น
อันนี้เพิ่นก็บอก เพราะว่ามัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
เขาเอิ้นแบบว่า
ความฝันตั้งแต่วัยเด็กที่โดนบอกว่าเรียกยาวๆ ยาวๆ น่ะ เพิ่นมาโพสต์เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่น เพิ่นล้อเล่นกันค่ะ บ่เป็นหยัง บ่ถือว่าเป็นความลับค่ะ บางคนก็ล้อ ชอบล้อว่าบอสนกหน้ายาว ขนาดลูกจ๋ายังบอกเลย อีพ่อหน้ายาวนะ
แม่นค่ะ เพราะว่านี่ทางบอสนกได้โพสต์ไว้พี่น้อง ก่อนหน้านั้นที่ว่า ก่อนที่จะเข้าห้องผ่าตัด เพิ่นก็บอกว่าน้ำพักน้ำแรงของผม
ค่ะ
ครับ ความฝันแต่วัยเรียนแล้ว สมัยนั้นยังเรียกยาวๆ ฮ่าๆ วันนี้มาถึงแล้ว เสริมหล่อที่เกาหลีกับโรงพยาบาลบาโนบากิ ราคารวมทั้งสิ้น 56,830,000 วอน หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ 1,500,000 บาทนะคะ และบัดที่นี่ทำกับคุณหมอคิมหมอโอ ที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ผม ขอบคุณหมอที่พูดให้ผม แล้วก็บอกให้ทำให้ผมหล่อๆ
ค่ะ
มาสิ พรุ่งนี้ขึ้นเขียงก็เป็นการอัปเดตแต่ 4 วันที่แล้ว
ค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ แม่ๆ แฟนคลับ FC หลายคนค่ะ ต่างก็รอลุ้นค่ะว่าสิออกมาโอป้าส่ำใดสาวเนย บางคนก็บอกว่ารอ รอเลยค่ะสำหรับฤดูกาล เอาจังซี่ ฤดูกาลปีที่ 5 เนี่ย ได้ผู้นำคนใหม่แน่นอนของเสียงวิหค ให้วางสั่นสาวเนย
แม่น ได้พระเอกเสียงวิหคผู้ใหม่นำแหละ แม่น สิได้หน้าตาหล่อ แล้วเขามาศัลยกรรม บ่ได้ศัลยกรรมให้เจ้าของผู้หายลงพี่น้อง
แม่นค่ะ เพิ่นต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ คุณหมอก็เช่นกันค่ะ การที่ว่าเพิ่นสิแก้ไขหรือว่าปรับปรุงอันใดบ่เข้ารูปเข้าร่าง เพิ่นต้องเฮ็ดให้ดีที่สุดค่ะสำหรับ
แม่น
หมอนะคะ
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกๆ นี่พี่น้อง ศัลยกรรมส่วนสิเข้าที่เป็นปีค่ะ
แม่น
แต่ว่าเปิดฤดูกาลอาจจะยังบ่ทันเข้าที่เด้
แม่น
อาจจะยังมีบวม
แค่ 3 เดือนเองค่ะพี่น้อง แม่น ปิดฤดูกาลค่ะ เนี่ยก็ได้ข่าวแว่วๆ มาว่าเปิดฤดูกาลช่วงเดือนกรกฎา สิงหา กันยา ตุลา
ตุลา
แต่ยังไม่แน่ชัดว่าวันไหนนะคะ แต่ประมาณนั้นค่ะ ก็ใช้เวลาแค่ 4 เดือนเนาะค่ะ หน้า
3-4 เดือนหน้าบ่ทันยุบแน่นอน แต่ว่า
ยังบ่ทันได้ยุบ
ถามว่าแต่งหน้าได้ไหม ได้ หายอยู่ แต่ว่าบางคนก็สิว่าเนี่ยมันมีทุกวงการไปเฮ็ดหน้ามา
มันมี
หน้าเดิมสวยกว่า หน้าเดิมหล่อกว่า นู่นนั่นนี่ไปทำมาทำไมเสียดายตังค์ นี่เหรอ 1,500,000 ได้แค่นี้เหรอ
แน่นอน
มันมีแน่นอน ถ้าเบิ่งนี่ เฮาเว้ามื้อนี้มันมีแน่นอน
มีแน่นอนค่ะ แต่กระแสที่จะตามมาค่ะ สำหรับบอสนกที่เพิ่นตัดสินใจที่จะไปทำ เพิ่นเตรียมใจไว้สำหรับคำเว้าหมู่นั้นแล้ว แม่น คอมเมนต์หมู่นั้นแล้วค่ะ แล้วเชื่อมั่นว่าออกมาดีแน่นอนสาวเนย เพิ่นใส่หมอระดับเลยพี่น้อง
แม่น หมอโอ หมอหยัง หมอคิม หมอโอ เป็นหมอที่ดังมากๆ ในเกาหลี
ดังมากๆ ในเกาหลี
แล้วบัดที่นี่เพิ่นก็เว้าอยู่เด้ เพิ่นโพสต์ แต่ข้อยเห็นหน้าเจ้าของข้อยยังบ่ชิน กลับบ้านไปพูด
ย้านหมาเห่าเพิ่นว่า
ย้านหมาเห่า
ย้านหมาจำบ่ได้เพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นบ่ทันชินนำหน้าใหม่ของเพิ่น เฮาก็ลุ้นคือกันเด้สาวเนย ข้อยก็อยากเบิ่งคือกันเด้ บ่แม่นข้อยบ่อยากเบิ่งเด้แต่ว่ามันก็เป็น
คืออยากดู
มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล แม่น ที่เพิ่นบ่ทันได้พร้อมที่จะออกมาอัปเดตหรือว่าออกมาให้เฮาเห็นเนาะ แม่น เพราะว่ามันเป็นภาพที่บ่ทันได้หล่อ บ่ทันได้ดูดีน่ะ ก็บ่อยากให้แฟนคลับ FC แบบได้เห็นค่ะ บางคนอาจสิแบบเห็นแล้วก็โอ๊ยเสียใจเด้แม่นบ่ ยังบ่ทันเข้ารูปเข้าร่างก็ไปตีโพยตีพายแล้วนะคะ แม่น ว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้
มัน นี่เทื่อหน้าบวมทางนี้ทางนี้ยุบก็เบี้ยว หมายถึงตอนมันทันได้ยุบอะนะ ค่ะ มันก็จะดูเบี้ยวดูไม่สวย คันมันยุบนะ แม้แต่แกนดังมันก็สิกอดกันไปแบบธรรมชาติถ้าเบิ่งเอา
ใช่
เอาปีหน้าให้เวลาปีหนึ่งซะ
จั่งสิลง
สิหล่อแบบเต็มๆ
จั่งสิเข้ารูปเข้ารอย แม่น สำหรับงานนี้นะคะ บอสนกเพิ่นก็ยอม เพราะว่ามันเป็นความใฝ่ฝันน่ะ สาวเนย เป็นความใฝ่ฝันที่อยากครั้งหนึ่งอยากสิเดินทางไปประเทศเกาหลี ไปทำกับหมอเก่งๆ ไปแบบนี้ค่ะพี่น้อง แม่น แต่โอกาสมาถึง เพราะว่าถือว่าเป็นการลงทุนเนาะ
ลงทุนกับตัวเองเนาะ
แม่น การที่เพิ่นเป็นศิลปินนี่ก็ถือว่าต้องทำงานกับรูปร่างหน้าตาน่ะสาวเนย
ต้อง
ก็ต้องลงทุนจักหน่อยพี่น้อง เพื่อแฟนคลับ FC นะคะ คนที่อยากเห็นหัวหน้าวงที่รูปร่างดีหล่อขาวโอป้าเนาะ นี่แหละพี่น้อง เป็นการที่ลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ของหมอลำเสียงวิหคค่ะ
ค่ะ ทุ่มเงิน โอ้ ล้านห้า
หลาย หลายอยู่ ถือว่าเยอะไหม เยอะนะ
เยอะมากๆ สำหรับเราๆ เนาะ สำหรับอันพ่อแม่พี่น้องปกตินี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็ สำหรับเพิ่นน่ะ ได้กลับคืนมาหลายกว่านั้น แม่น หมายถึงว่าเอาความหล่อไปแลก
แม่น
แม่นบ่ล่ะ หาออกมาแล้วหล่อรายการเชิญออกไป ออกไปนั่นนั่นนี่
ค่ะ
เออ ก็ดัง
แต่ได้ยินข่าวเนาะ อันนี้คือเสริมท้ายพี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวว่าบอสนุกค่ะ สำหรับการเดินทางไปเกาหลีในครั้งนี้บอสนุกคุ้มที่สุดค่ะ ได้ไปเห็นผู้บ่าวทางเกาหลีสาวเนย คุณย่าน้องอายเนี่ย
เห็นอยู่
เออ
แต่กัน ตอนแรกแอบตกใจ
ค่ะ
แอบตกใจติด ตม.
<laughs> เออ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง
เออ ติด ตม. พี่น้องไปที่นี่ เออ จั่วสิออกมาได้นอนอยู่ในห้องจักชั่วโมง
ค่ะ
บอสนกก็ว่า ข้อยก็คิดยากอยู่เด้แม่ คันเจ้าบ่ออกมาข้อยสิไปจั่งใด ข้อยบ่ไปบ่เป็น
เออ
ผู้หนึ่งก็พึ่งผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็ไปคาติด ตม.
ผู้นี้เว้าภาษาอังกฤษบ่เก่งเออ
เออ
ผู้พ่อจ๋านี่ค่ะ แต่ว่าคุณย่านุเพิ่นได้อยู่ค่ะพอได้ค่ะพอได้ค่ะ
พอได้ ไปได้
นี่แหละค่ะ เฮากะมาเว้าถึงการอัปเดตนะคะ อาการของบอสนกที่แฟนคลับ FC หลายคนอยากจะให้ออกมา
เรียกร้องแต่มันก็เป็นสิทธิของเพิ่น
เรียกร้อง ยังออกมาบ่ได้นะคะ ฝากก่อนพี่น้อง รอก่อนค่ะ รออัปเดตอาการของบอสนกนำกันเนาะ สาวเนย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ